ท่านเสนา เชิญไปซะ
สองฝ่ายปะทะ ต่างมีหน้าที่ของตัว ถ้าข้าไปแล้วท่านจะทำไง เล่าปีกับขงเบ้ง คงไม่ปล่อยท่านแน่ ถึงพวกเขาจะให้อภัยแต่กังตัง มีจิวยี่กับซุนกวนก็คงจะโกรธแค้น
ท่านไม่ต้องเป็นห่วงแทนหรอก รีบไปซะ
ข้าไปไม่ได้
ไล่เขาไป
ครับ ข้าไปไม่ได้จริงๆกวนอู
ท่านพ่อครับ แล้วเราจะพูดกับท่านกุนซือยังไงดี
ข้าจะมีคำตอบให้เขาเอง
อย่าอย่าครับท่านพ่ออย่าครับ
ทำไมทำไมทำทำไมทำ
ท่านจะทำแบบนี้ท่านอย่าทำแบบนี้เลย
ทำไมทำใจเย็นก่อนทำไมทำ ข้าไม่กล้า สู้หน้าท่านกุนซืออีกแล้วทำไมทำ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 อย่าเลยทำไมทำ
ได้โปรดเถอะครับท่านพ่อได้โปรดอย่าคิดสั้นเด็ดขาดนะท่านพ่อ
ทำไมทำ การคิดสั้นคือคนอ่อนแอ เมื่อทำผิดกฎทหาร ก็ควรกลับค่าย เผชิญหน้ากับท่านกุนซือ ให้เขาเป็นคนสั่งประหารข้า เพื่อรักษาวินัยของทหารให้เคร่งครัด นี่คือสิ่งที่แม่ทัพอย่างเรา ควรทำมากกว่า ท่านเสนาท่านเสนา
ท่านเสนา
ท่านเสนา
ท่านเสนาท่านเสนา
เป็นไงบ้าง
กวนอูไม่ได้ตามมา แต่ไม่รู้เขาจะเปลี่ยนใจหรือเปล่า ตอนนี้ ให้ทิ้งของที่มีน้ำหนักไปให้หมด รวมทั้งอาวุธยาวด้วย ขอแค่เราไปถึงแดนใต้ ขอเพียงเข้าเมืองเท่านั้น ก็เท่ากับเราเป็นฝ่ายชนะแล้ว แม้แต่ แม้แต่ธง ก็ ก็ให้ทิ้งไปด้วย
คือแต่ ท่านครับ
ทิ้งไปซะ ฟังให้ดี อย่าไปนึกเสียดาย ขอเพียงเราได้ไปถึงแดนใต้ แล้ววันหน้า เราจะชูธงอีกนับร้อยผืนที่ใหม่กว่านี้อีก พาข้าขึ้นหลังม้าอ่ะเดี๋ยวครับเดี๋ยวครับ
ค่อยๆท่านเสนา
เดินทางต่อ
เราเข้ามาสิ อ่ะมา
ยินดีกับท่านกวนอูที่สร้างผลงานช่วยราชสำนักขจัดกังฉินร้าย แม่ทัพกวนอู ไม่พอใจที่เราไม่ได้ออกไปต้อนรับหรือไง มาเจก
เงียบหมด
ท่านกวนอูทำงานสำเร็จกลับมาทำไมไม่รายงานก่อนล่ะ
เออ
เรียน นายท่านและท่านกุนซือ ข้า จับโจโฉไม่ได้
ฮะ เออ ข้าคาดการผิดหรือยังไง โจโฉไม่ได้หนีไปทางฮัวโยหรอกเหรอ
ไม่ ท่านกุนซือคาดการราวตาเห็นโจโฉไปทางนั้นจริงๆเพราะข้าไม่เอาไหน
แล้ว
ปล่อยเขาหนีไปได้
อ๋อเออ โอ้ย อ๋อคือ
แม่ทัพกวน ท่านมียอดอาชามาเซ็กเทา มือถึงง้ามังกรคมกริบ องอาจกล้าหาญถึงขนาดนี้ มีแล้วจะจับโจโฉที่กำลังหนีหัวซุกหัวซุนไม่ได้
เฮ้ย
คือ
ท่านโลซกถามถูกต้อง แม่ทัพกวน เห็นชัดว่าท่านเห็นแก่ความสัมพันธ์เก่าก่อนไม่อาจตัดใจฆ่าเขาจึงปล่อยให้หนีไปเป็นอย่างนั้นใช่ไหม
อ๋อ
ใช่แล้ว ข้าตัดใจฆ่าเขาไม่ลง
อ๋อ
ท่าน
โอ้พี่รอง
เฮ้ย
ท่านเหล่าปี นายข้ากับท่านร่วมมือปราบโจโฉ กล่าวได้ว่าทุ่มเทแรงกายแรงใจเหนื่อยจนแทบกระอัก สูญเสียไพร่พลแทบนับไม่ถ้วนก็ว่าได้ แต่ปรากฏว่าท่านกวนอู กลับเห็นแก่เรื่องส่วนตัวจนปล่อยโจโฉไป เราจะให้ทหารที่หลั่งเลือดของเรายอมเห็นชอบได้ยังไง ขอถามหน่อยว่า เขาควรมีโทษยังไง
มาเจก เอาสัญญาของเรามา แม่ทัพกวน นี่คือสัญญาที่ใครทำไว้
ข้ากวนอูทำเอง
หลักฐานอยู่นี่ท่านมีอะไรจะแก้ตัวอีกไหม โจโฉเป็นจอมโฉดแห่งแผ่นดินฮั่น ใครๆก็อยากเข็นฆ่าและเนื้อเถือหนังมัน เมื่อท่านรับคำสั่งแล้วทำไมทำตามพอใจแบบนี้ อย่าว่าแต่ทหารกาตาจะไม่พอใจแม้แต่ข้าก็เหมือนกันทหาร
ครับ
จับตัวกวนอูออกไป ประหารซะ
ครับ
เดี๋ยวเดี๋ยวใช่ไหม ท่านกุนซือ ท่านจะประหารพี่รองจริงเหรอ
ทหารถือคำสั่งเคร่งครัด ลากออกไป ประหาร
เดี๋ยวหยุดถอยถอยไปครับ ถอยไป
เดี๋ยวหุย นายท่านอยู่ตรงนี้ ไหนจะพี่โหลซกมาเป็นแขก ท่านจะกล้าโอหังอีกเหรอ
เฮ้ยคงไม่ ถือว่าข้าเสียมารยาท แต่อย่านึกว่าท่านเป็นกุนซือจะมาสั่งอะไรก็ได้ รู้ไหมว่าเขาเป็นใคร เขาคือพี่รองข้ากวนอู เราสามคน เคยร่วมสาบานในสวนทอชาตินี้จะขอร่วมเป็นร่วมตาย ถ้าใครคิดฆ่าเขา ข้าจะฆ่าคนคนนั้นก่อน
บังอาจ
เออ เออ พี่ใหญ่
น้องสาม เมื่อค่ายท่านขงเบ้งเป็นกุนซือ เรื่องในกองทัพก็คือปล่อยให้เขาจัดการ ถ้าเจ้ากล้าล่วงเกินเขาก็เท่ากับล่วงเกินข้าด้วย
พี่ใหญ่ พี่ใหญ่
ท่านคงเบ้ง น้องสามเป็นคนวู่วามท่านอย่าถือสาเลยนะ ในเมื่อกวนอูทำผิดกฎของทหารก็สมควรลงโทษไปตามกฎ ทุกอย่างแล้วแต่ท่านจะตัดสินใจ
แต่ว่าพี่ใหญ่
น้องสาม เจ้าถอยไปก่อน ข้าขัดคำสั่งท่านกุนซือ สมควรรับโทษอยู่แล้ว
ไม่อะ นี่พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ ท่านจะประหารพี่รองของข้าไม่ได้นะ ยังไงก็ฆ่าเขาไม่ได้นะพี่ใหญ่
น้องสาม ในกองทัพไม่มีพ่อลูก วินัยก็คือประกาศสิทธิ์ ในเมื่อน้องรองละเมิดคำสั่งที่ได้รับ ใครก็ไม่มีสิทธิ์ห้ามปรามท่านกุนซือ แต่ว่า สมัยก่อนเราสามพี่น้องร่วมสาบานในสวนท้อบอกว่าเป็นตายจะขออยู่ร่วม ถ้าน้องรองตายจริง ข้าก็ไม่ขออยู่เหมือนกัน ในฐานะเป็นพี่ ข้าควรไปก่อนทุกคน
พี่ใหญ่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 อย่าทำแบบนี้พี่ใหญ่พี่ใหญ่ไม่นะพี่ใหญ่พี่ใหญ่
พี่ใหญ่พี่ใหญ่อย่าทำแบบนี้พี่ใหญ่ พี่ใหญ่ พี่ใหญ่โปรดอย่าทำแบบนี้ ข้าผิดต่อท่านนัก ละเมิดคำสั่งท่านกุนซือ ที่เป็นความผิดใหญ่หลวง โปรดให้ข้า รับการลงทัณฑ์ก่อนเถอะ ข้ายินดีรับความตาย พี่ใหญ่ เอาไว้ชาติหน้า เราค่อยเป็นพี่น้องกันใหม่
พี่ใหญ่
ได้ ชาติหน้าค่อยเป็นพี่น้องกันใหม่
เดี๋ยวพี่ใหญ่
พี่ใหญ่
ท่านเล่าปี เป็นราชนิกูลสูงศักดิ์โปรดอย่าคิดสั้นเป็นอันขาด ถ้าตราบใดที่โจโฉยังไม่ตายช้าเร็วก็จะมาอีก ท่านเป็นเชื้อพระวงศ์แห่งฮั่นมีภารกิจสำคัญต่อบ้านเมืองหากตายไปในตอนนี้ แล้ววันหน้า นายข้าจะร่วมมือกับใครในการต้านโจโฉและกอบกู้บ้านเมืองอีก
พี่ใหญ่
ท่านโหลซก ไม่ต้องพูดอีกแล้ว ถ้าท่านกุนซือข้ากวนอูข้าก็จะขอตายตาม ถ้าจะขอร้องก็ขอร้องเขาเถอะ ชีวิตเราสามพี่น้องขึ้นอยู่กับคำพูดของท่านแล้ว
ท่านขงเบ้ง กวนอูทำผิดวินัยทหารก็จริง แต่เพราะเห็นแก่ ความเมตตาที่สมัยก่อนโจโฉเคยมีต่อเขา คนไม่ใช่ผักปลา ไม่อาจไร้หัวใจได้ ถ้าอย่างไงครั้งนี้ท่านโปรดละเว้นให้เขาก่อน เพื่ออนาคตวันหน้าจะได้ทำคุณไถ่โทษซะ
ในเมื่อท่านโลซกพูดถึงขนาดนี้แล้ว ถ้าข้ายังยืนกรานไม่เลิก คงจะถูกผู้คนประณามแน่
พี่ใหญ่ลุกขึ้นก่อนเถอะ
พี่ใหญ่พี่ใหญ่
มาเจก ไปเอาบันทึกมา จดความผิดครั้งใหญ่ของกวนอูเอาไว้ ให้วันหน้าทำคุณไถ่โทษให้เพียงพอถ้าอยากผิดซ้ำอีก จะมีอาญาเป็นเท่าตัว
รับทราบ
ทั้งหมดนี้เพราะความไม่เอาไหนของข้าคนเดียวแท้ๆตามหลักไม่ควรมีคำสั่งให้กวนอูไปเฝ้าที่เกตหัวหยง เพราะตราบใดที่โจโฉไม่ตาย สงครามก็ไม่มีวันยุติและบ้านเมืองก็ไม่มีวันอยู่สงบด้วย